อย่าเลื่อนผ่านถ้าไม่อยากพลาด รถสวยมีสลูปเท่ๆแบบนี้กับ Honda HR-V 1.8 RS ตัวท็อปสุด สีขาวสวยๆ แบบนี้ด้วยบอกเลยว่าหายากมาก เรียกได้ว่าเป็นรถขวัญใจใครหลายๆคน ทั้งดีไซน์ที่สวยสปอร์ตไม่ตกยุค กับฟังก์ชันที่ให้มาอย่างครบครัน ต่อบลูทูธก็ได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ฟังเพลงได้สบาย interior design อย่างดี คอนโซลกลางเป็นสี piano black และฟังก์ชันเขาก็ให้มาครบมาก ได้ทั้งเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ จอดรถติดไฟแดงไม่ต้องเหยียบเบรกค้างให้เมื่อยเท้าแล้ว พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลย แถมเขายังให้ cruise control อีกด้วย ไมล์คันนี้ก็น้อยมากแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้น ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ อีกทั้งเบาะก็ยังเป็นเบาะไฟฟ้า บอกเลยว่าคันนี้เขานั่งสบายกว้างขวางสุดๆ ยิ่งมีซันรูฟแบบนี้ยิ่งทำให้รถดูกว้างขวางขึ้นไปอีก ใครร้อนก็ปิด ใครอยากชิคก็เปิดเลย เห็นแบบนี้แล้วอยากขับไปสวนสัตว์ดูยีราฟเลยอะน่าจะฟินสุดๆ ด้านหลังใส่ของได้สบาย แต่ถ้ายังไม่พอก็สามารถพับเบาะแถว 2 ได้แบบนี้เลย รีบด่วนใครมาก่อนได้ก่อนนะ